ทหารนะครับตำรวจกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับพอสอนะครับไปนมงกันก็ไปที่เก่าร้ายไปที่พนมที่สามสิงห์ค่ะที่บ้านเลยอ๋อแอันไหน นตาซูนี่แหละสุดยอดเลยนะสุดยอดใช่ปุ่มดูบอลล้งสีดากู้ยัยคนละบอกว่าญาติย้ายญาติมาเยี่ยมมีไหมเออในสำคัญคืออะไรเก็บไว้เนาะเก็บไว้เปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้างไว้สำรองบ้าง เาไ,ไม่ได้เอาไว้เม่ไดเอาเก็บไวแล้แจ้งไ้ถูกต้องนะแถมอ่ะตอแมไปใช่ไหมยัไม่ได้เจ็บอะไรไม่ไมเป็นไรมาแบบตะกี้เน้ท่ข้าว่ะคนไทยอยู่ไหนอ่ะเ้คนไทยไม่ต้องบอกบอกเราสามแล้วจะมีมาเพิ่อมอีกไหม าทำมบตอนนี้นะา,าห้ามนะครับขึ้นยาให้คำแนะนำนะครับในการใช้ใครคกลกยเขาได้เ่ย